สวัสดีครับก็ DVD ชุดนี้นะครับจะเป็นชุดของสิ่งที่เราเรียกว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ของการตลาดนะครับเข้าสู่ยุค Marketing 3 นะครับโดยผมตั้งชื่อว่าเป็น Marketing 3 Perfect นะครับโดยเนื้อหาสาระเนี่ยนะครับผมก็จะมีพูดถึง กลยุทธ์ของ Marketing 3 มีอะไรบ้างนะครับก็เราไป เรียนรู้พร้อมๆกันเลยนะครับก็คือ ผมก่อนอื่นเนี่ยผมจะพูดถึงการเปลี่ยนแปลงนะฮะของ Marketing ยุคต่างๆนะครับโดยของเรามีตั้งแต่ Marketing ยุคที่ 1 ยุคที่ 2 แล้วก็ก้าวเข้าสู่ยุคที่3นะฮะโดยเฉพาะในช่วง 2 ปีที่ผ่านมา ซึ่งถือว่ามีการเปลี่ยนแปลงทางด้านการตลาดเยอะ รวมทั้งกลยุทธ์ทางการตลาดก็มีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะนะครับ ในยุคแรกนะครับเราเรียกว่าเป็น Marketing 1นะครับ ในยุค Marketing 1เนี่ยศูนย์กลางจะอยู่ที่ตัวผลิตภัณฑ์และการบริหารผลิตภัณฑ์เป็นหลักในสิ่งที่จับต้องได้นะครับใน ยุคนั้นเนี่ยนะครับจะสังเกตว่า value ที่เราให้กับลูกค้าเนี่ยจะเป็นเรื่องของ functional value ไม่ว่าจะเป็นคุณภาพสินค้า เป็นดีไซน์ใหม่นะครับหรือความรวดเร็วในการให้บริการก็ตามนะครับหรือว่าความแม่นยำนะครับ หรือ performance ของตัวสินค้า อันนี้ก็จะเน้นไปที่ตัว functional นะฮะหรือว่าฟังก์ชันของตัวสินค้าเป็นหลักนะครับ เครื่องมือทางการตลาดที่เราใช้เนี่ยก็นักการตลาดจะใช้มากอยู่โดยเฉพาะท่านฟิลิปคอตเลอร์นะฮะก็จะบอกว่าในยุคนั้นเนี่ยก็จะใช้เครื่องมือทางการตลาดที่เรียกว่า 4P นะฮะหรือว่าเป็นส่วนผสมทางการตลาดนะฮะซึ่ง 4P เนี่ยก็มีได้ตั้งแต่ตัว Product นะฮะตัว Price ตัว Place และตัว Promotion นะครับ ในตอนหลังเนี่ยก็มีการเพิ่มคำว่า people คนที่เข้าไปทำงาน process แล้วก็ presentation นะโดยเฉพาะธุรกิจบริการนะฮะจะต้องมีคนมีกระบวนการให้บริการ แล้วก็การนำเสนอ นะฮะไม่ว่าจะเป็นบรรยากาศนะฮะการนำเสนออาหารอย่างนี้เป็นต้นนะเราถือว่าเป็น food presentation นะครับ Marketing Guideline ในยุคนั้นก็คือเน้นอยู่ที่คุณทำคุณภาพของสินค้าให้มันดีนะครับแล้วก็ทุกอย่างก็จะดีเอง ผู้มีส่วนร่วมของ Share Value ก็คือเจ้าของบริษัทนะครับหรือตัวบริษัทนั่นเองนะครับความสัมพันธ์ระหว่างบริษัท กับลูกค้าจะเป็นในลักษณะของ 1 ต่อหลายๆคนหรือว่า one to many นะฮะเพราะตัวนี้ก็จะเป็นลักษณะของบริษัท1รายผลิตสินค้า มาขายให้กับลูกค้าหลายๆรายนะครับ Marketing ในยุค2เนี่ยจะเริ่มเน้นในสิ่งที่เราเรียกว่ายุทธการ ยุทธการก็หมายความว่าศูนย์กลางเนี่ยจะเริ่ม shift และจากตัวสินค้า หรือตัวผลิตภัณฑ์ไปเป็นการบริหารจัดการลูกค้านะฮะเพราะการบริหารจัดการลูกค้าเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของศูนย์กลางเคลื่อนย้ายจากตัวผลิตภัณฑ์ไปอยู่ที่ตัวลูกค้า value ที่เราจะให้กับลูกค้าเนี่ยในยุค 2 เริ่มเปลี่ยนไปนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของ functional บวกกับ emotional นะฮะก็คือความรู้สึกทางอารมณ์ที่จะเพิ่มขึ้นมานะฮะ เครื่องมือที่ใช้ในการตลาดนะครับ ก็คือสิ่งที่เราเรียกว่า STP นั่นเองก็คือทำการ segmentation นะครับ หลังจากนั้นก็ทำการ target ไปที่ตลาด แล้วก็สุดท้ายก็คือการทำ positioning นะฮะซึ่งอันนี้นี่ผมจะไม่ลงลึกในรายละเอียดมากนะครับ เพราะว่าเป็นสิ่งที่ทุกท่านรู้ดีอยู่แล้ว จากนั้นก็มีการเพิ่มกลยุทธ์เข้าไปอีกก็คือทำ CRM หรือว่า Customer Relationship Marketing นะครับ แล้วก็ไปใส่เป็น CEM นะหรือการบริหาร Customer Experiential Management หรือการบริหารประสบการณ์ลูกค้านั่นเองนะครับ Marketing Guideline ในยุคนั้นเนี่ยเราก็จะเน้นในเรื่องของลูกค้าแต่ละรายทำยังไงที่เราจะได้ Share of Pocket นะฮะให้ได้มากที่สุดจากลูกค้า ลูกค้าทุกรายมีมูลค่าหัวค่อนข้างสูงนะฮะเมื่อเราก็จะปั่นเม็ดเงินเนี่ยจากลูกค้าแต่ละรายให้มากที่สุดอีเมล statistic เนี่ยนะครับถ้าคุณส่งไปเนี่ยประมาณ 33-38%จะเปิดอ่าน นะฮะแล้วเมื่ออ่านแล้วเนี่ยจะมีการ click through rate อยู่ประมาณ 6-8% นะฮะ100รายจะคลิกอีเมลแล้ววิ่งกลับเข้ามาในเว็บไซต์คุณนะฮะประมาณ 6-8 ราย และใน 6-8 รายเนี่ยนะฮะจะมี action เช่นว่าจอง เข้าสัมมนานะฮะจองขอหนังสือนะครับหรือว่าเข้าไปร่วมกิจกรรมต่างๆเนี่ยมี action อยู่ประมาณ 2%จากเมลทั้งหมดที่คุณยิงออกไป ก็คือ100รายจะมี action กับคุณอยู่ประมาณ2รายนะฮะมีปฏิสัมพันธ์กับคุณ อันนี้ก็เป็นคร่าวๆนะครับของ Marketing 3 ที่โดยภาพรวมแล้วเนี่ยเราก็จะมี 3H ก็คือตั้งแต่สร้างแบรนด์โดย H ในสมองนะฮะด้วย Identity หรืออัตลักษณ์นะครับ H ตัวที่ 2 ก็คือในเรื่องของ Heart เราจะซื้อใจลูกค้าได้ยังไงนะครับ ก็โดยคุณจะต้องการสร้างภาพลักษณ์ด้วย Image H ตัวที่ 3 คือ Human Spirit ก็คือจิตใจ หรือจิตวิญญาณของลูกค้าหรือการสร้างลัทธิซึ่งนี้จะสร้างได้คุณต้องมีสิริลักษณ์หรือ integrity นะครับ แล้วก็ การทำ Marketing 3เนี่ยจะใช้เฉพาะออฟไลน์อย่างเดียวไม่ได้ นะฮะ จะต้องมี online marketing เข้ามาสนับสนุนเพราะ online marketing ส่วนใหญ่จะไปสตาร์ทด้วยเครื่องมือหรือเทคโนโลยี ซึ่งจริงๆไม่ใช่ คุณต้องสตาร์ทก่อนโดยใช้ POST model ว่า people คนที่คุณต้องการจะสื่อสาร เป็นใคร Objective ทางการตลาด 4 Objective นะครับ สร้าง Brand Awareness สร้าง Engagement หรือคุณต้องการให้เกิดการซื้อ หรือคุณต้องการสร้างความสัมพันธ์เพื่อเกิดความภักดีกับลูกค้านะครับ จาก Objective ตัวนี้ถึงจะ ไปในเรื่องของกลยุทธ์นะฮะตัว Strategy Post Model นะครับ Strategy ก็ยังมี 3I อย่างที่ผมบอกไปแล้ว แล้วก็ไปที่เทคโนโลยีที่คุณจะเลือกใช้ ขึ้นอยู่กับเทคโนโลยีที่คุณจะใช้ นั้นจะสัมพันธ์กับ Objective ถ้าเป็นสร้าง Brand Awareness นะฮะเทคโนโลยีที่ใช้มันจะเป็นเว็บไซต์ ซึ่งเดี๋ยวนี้ก็ไปถึง HTML5 แล้วนะครับ YouTube นะครับ แล้วก็ Blog ก็เป็นเครื่องมือทางเทคโนโลยีที่คุณจะใช้เพื่อสร้าง Brand Awareness เครื่องมือที่คุณจะสร้างเพื่อ engagement ก็มักจะเป็นพวก social media ทั้งหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Google Plus นะฮะ เครื่องมือในการทำให้เกิดการซื้อคือ convert ลูก คนที่ engage กับคุณและทำให้เกิดการซื้อเนี่ยก็มักจะเป็นพวก commerce ทั้งหลายนะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะมีความสำคัญในการที่จะ convert กลุ่มลูกค้าของคุณให้เกิดการซื้อนะไม่ว่าจะเป็น e-commerce m-commerce social commerce นะฮะและส่วนสุดท้ายก็คือการที่คุณจะสร้างความสัมพันธ์กับลูกค้า คุณจำเป็นต้องมี Database หรือฐานข้อมูลลูกค้า เราก็มักจะให้ลูกค้ากรอกใน questionnaire หรือแบบฟอร์ม สิ่งที่เราต้องการมากที่สุดก็คือ 1 SMS คือโดยดูเบอร์มือถือ 2 จากอีเมล 3 อาจจะขอ Facebook โปรไฟล์เขาอยู่ address ไหน หรือ Twitter ID เขาเพื่อที่เราจะได้สื่อสารกับเขาโดยผ่าน social network ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องมือทางการสื่อสาร ไม่ว่าจะผ่านอีเมล ผ่าน RSS feed หรือว่าจะผ่าน SMS ก็ตามนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโดยภาพรวม โดยเรากำหนดตาม post model นะฮะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเครื่องมือที่คุณใช้ในออฟไลน์ ต้องมาส่งเสริมกับเครื่องมือที่ใช้บนออนไลน์ และเครื่องมือออนไลน์ก็ต้องไปส่งเสริมเครื่องมือบนออฟไลน์ ต้องใช้ให้คู่ขนานกันไป ถึงจะได้ประสิทธิภาพสูงสุดนะครับ อันนี้ก็เป็นภาพรวมๆของ Marketing 3 ที่มีในวันนี้นะครับ แล้วก็ ใน DVD ชุดหน้านะครับ เราจะมีชุดละเอียด ซึ่งจะลงรายละเอียดทางด้านเทคนิค practical ต่างๆนะในการทำ online marketing ร่วมกับ Marketing 3 การประสานระหว่างออนไลน์ออฟไลน์ ซึ่งจะเป็นในชุด 3 ชั่วโมงก็คงจะออกใน DVD ชุดต่อๆไปนะครับ ก็ ครั้งนี้ผมก็ขอขอบคุณ ที่ทุกท่านได้ดู DVD มาจนจบ รายการวันนี้นะครับ ก็ขอขอบพระคุณครับ